ฌาปนสถานของกองทัพบกไม่ได้มีแต่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ต่างจังหวัดก็มีเช่นเดียวกัน อย่างในส่วนของสาขากองทัพภาคที่สองที่จังหวัดนครราชสีมา ก็เพิ่งจะทำการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายที่ห้าไปไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ฌาปนสถานกองทัพบกสาขากองทัพภาคที่สอง วัดสุทธจินดาวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ได้ทำการฌาปนกิจศพนายวัชรินทร์จุธาจันทร์อายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ รับราชการที่แขวงสารวัตรรถจากนครราชสีมา ในตำแหน่งพนักงานรถจากห้า ฝ่ายการช่างกลจังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้เสียชีวิตรายที่ห้าของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สอง และมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ขอดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งได้ให้ฌาปนสถานกองทัพบกสาขากองทัพภาคที่สอง วัดสุทธจินดาวรวิหาร ทำการฌาปนกิจผู้เสียชีวิต ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติตามกัน แล้วก็มีญาติเข้าร่วมงานประมาณ สิบ คน ทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ โดยผู้เสียชีวิตรายอื่นๆ หากญาติประสงค์ที่จะขอความอนุเคราะห์ในการให้ฌาปนสถานของกองทัพบกทำการฌาปนกิจศพให้ สามารถติดต่อได้นะคะ ในส่วนของสาขากองทัพภาคที่สอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด ค่ะ